เคล็ดลับในการที่คุณจะหาไอเดียทำธุรกิจได้เจ๋งๆนะมันคือการนั่งสมาธิครับมีงานวิจัยมากมายระบุนะฮะว่าสมาธิเนี่ยทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นครับแม้แต่นักธุรกิจที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยก็ใช้วิธีการนั่งสมาธิด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนั่งสมาธิเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาครับแต่การนั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสงบจิตสงบใจตัวเองครับเพราะคนที่เป็นนักธุรกิจนะฮะเป็นผู้บริหารเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีความเครียดต่างๆเกิดขึ้นเยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาที่ทำงานปัญหาลูกน้องปัญหานู่นนี่ฮะมันจะถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดเลยฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจของคุณได้ดีพอครับเวลามันมีสถานการณ์มีปัญหาเนี่ยคุณจะไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ตรงจุดหรือบางทีอาจจะตอบสนองแก้ปัญหานั้นโดยไม่ทันยั้งคิดแล้วเป็นการแก้ที่ไม่ถูกต้องครับซึ่งการที่คุณตอบสนองต่อปัญหาที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะทำให้มันแย่กว่าเดิมอีกนะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งเทคนิคนะฮะที่ผมแนะนำเลยนะก็คือการนั่งสมาธิเพราะจะทำให้คุณเห็นปัญหาแก้ปัญหาต่างๆได้เคลียร์มากขึ้นแล้วหลังจากนี้คุณก็จะมีไอเดียเจ๋งๆไอเดียรวยๆในการทำธุรกิจครับผมอาจารย์โทนี่นะครับได้รับ license ในการสอน The Silva Method จากประเทศอเมริกานะครับตอนนี้เป็นคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับการสอนตรงนี้ซึ่งการทำสมาธิแบบ The Silva Method เนี่ยเป็นการทำสมาธิแนวตะวันตกนะครับจะช่วยให้เราสามารถผ่อนคลายความเครียดได้มีการโฟกัสการทำงานได้ดีขึ้นมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้ซึ่งวิธีการในการฝึกเนี่ยง่ายมากนะครับแค่ฟังเสียงนำสมาธิผมเท่านั้นเองนะครับครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ20นาทีครับและหลังจากนั้นพอคุณทำต่อเนื่องเนี่ยคุณก็จะเห็นผลความน่ามหัศจรรย์ของมันว่าคุณจะสงบมากขึ้นนิ่งมากขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีมากขึ้นครับผมมีกลุ่มเรียนสมาธิทางออนไลน์ฟรีนะครับซึ่งผมจะสอนทุก 1-2 อาทิตย์นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถทักมาที่ Line @mastertony แล้วก็บอกแอดมินว่าสนใจเข้ากลุ่มสมาธิครับแล้วก็ทางแอดมินก็จะพาเข้ากลุ่มสมาธิพอถึงเวลาเนี่ยก็สามารถมาเรียนสมาธิออนไลน์ด้วยกันแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมาฟังเสียงสมาธิผมแบบสดๆหลังจากนั้นพอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาพูดคุยกับแต่ละคนว่าทำสมาธิตรงนี้เป็นยังไงบ้างมีคำถามอะไรบ้างครับนักธุรกิจผู้บริหารหลายคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยก็ได้ผลอย่างน่าทึ่งครับหลายๆคนมีวิธีการจัดการความเครียดได้ดีมากขึ้นปวดหัวน้อยลงแล้วก็โฟกัสกับปัญหาได้ดีขึ้นมีปัญหาไอเดียอะไรดีๆมากมายเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะทำสมาธิซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็มีหลายทางเลือกอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำมาหลายสายเนี่ยและอาจจะยังไม่ตรงนิสัยตรงจริตของคุณแล้วคุณอาจจะอยากหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมครับผมแนะนำทางเลือกแบบ The Silva Method ซึ่งเป็นวิธีการสอนสมาธิมามากกว่า 50 ปีทั่วโลกแล้วก็คนหลายล้านคนทั่วโลกใช้แล้วประสบความสำเร็จมากมายครับแล้วคุณล่ะฮะคุณไม่อยากลองมาเรียนรู้วิธีแบบนี้หรอครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ